รู้ไหมว่าตัวเองมีคนรักเยอะขนาดไหนยายเนย
อืม
รู้ไหมว่าเขารักมากแค่ไหน ขนาดไหน
อ่า
ฝากที่คุมหัวให้
ค่ะ
เออนี่เรามีทีมแปลอยู่นะ
<laughs>
ฮะ ฝากที่คุมหัวให้แล้วก็เออมีเวลาอ่านหนังสือไหม จริงเหรอ
อ่านก่อนนอนทำการบ้านอ่านหนังสือก่อนนอน
อ๋อภาพที่อ่านหนังสือแล้วก็นอนอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
อันนั้นเรียกว่าอ่านหรือเรียกว่านอน หืม ขี้เกียจไหมเราขี้เกียจไหมขยันไหมขยันไหม
นอน ไม่
ตอบอะไรเอาขยันไหม
<laughs>
ขี้เกียจไหม อ่าเบื่อตื่นเช้าไหม <laughs> เอ่อ อ่ารู้ไหมว่าตัวเองมีคนรักเยอะขนาดไหนยายเนย
อืม